ครับ สวัสดีครับพวกผมกลุ่ม 5 นะครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับนำเสนอการหลังการทดลองนะครับใบงานที่ 3 นะครับหม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้นะครับใบงานที่ 3 นะครับหม้อแปลงไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ จุดประสงค์นะครับ1ครับเพื่อการศึกษาและปฏิบัติ การต่อหม้อแปลงไฟฟ้า ธรรมดาครับ ให้เป็นแบบออโต้นะครับ2นะครับ หาค่าอัตราส่วนแรงดันนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ และกำลังไฟฟ้าในขดลวดนะครับ กับกำลังด้านเข้านะครับ ด้านออกของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ3นะครับ เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์การรักษาระดับแรงดันและประสิทธิภาพของหม้อแปลงแบบธรรมดานะครับ กับหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับแบบ Open Circuit Test นะครับหม้อแปลงแบบธรรมดานะครับ เห็นได้ว่านะครับ เราจะวัดนะครับ P Open Circuit นะครับ ได้ 16 นะครับ V Open Circuit 220 นะครับ ส่วน IOC นะครับ คือ I Open Circuit นะครับ จะได้ 0.13 นะครับ เนื่องจากเครื่องมือวัดอยู่ด้าน secondary นะครับ ดังนั้นค่าพารามิเตอร์จะได้เป็นค่าพารามิเตอร์ด้าน secondary นะครับ นี่เป็นการคำนวณหา R นะครับ RC นะครับ จะเป็น VOC กำลังสองนะครับ ส่วนได้ PO นะครับ ก็ R เท่ากับ V ส่วน P V กำลังสองส่วน P นะครับส่วนเราจะหา P ก็ V กำลังสองส่วน R นะครับ กลับกันนะครับ ก็เป็นสูตรตายตัวนะครับ ส่วนเราจะหามุมนะครับ เราจะหาบวก R cos POC หารด้วย VOC กับ IOC นะครับ ก็เหมือน P ส่วน S นะครับ V คูณกับ I นะครับ ก็เป็นได้กับ 55.98 นะครับเซตานะครับ ส่วนเป็น XM นะครับ XM จะเป็น VOC นะครับ ส่วนด้วย IOC sin เซตานะครับ ก็คือเราจะ VOC หารด้วย 0.13 sin เซตานะครับ เซตาที่เราหามานะครับ ก็จะได้ J นะครับ เป็น J 2041.7727 โอห์มนะครับ ส่วนนี้เป็นการทดสอบเปิดวงจรนะครับ Open Circuit Test นะครับ ของหม้อแปลงธรรมดานะครับ นี่เป็นฝั่ง Open นะครับ ส่วนเราจะวัดทางด้านฝั่งนี้นะครับ จะมี IOC นะครับ IC RC แล้วก็ RC นะครับ แล้วก็ JXM นะครับ เป็นวงจรสมมูลหม้อแปลงขณะทดสอบเปิดวงจรนะครับ นี่เป็นการทดสอบลัดวงจรแบบ Short Circuit Test นะครับ หม้อแปลงธรรมดานะครับ การทดสอบหม้อแปลงแยกขดลวดนะครับ แบบลัดวงจรนะครับ ก็คือเหมือนกันกับ Open แหละครับ เราจะมีวัด P Circuit นะครับ V Short Circuit P Short Circuit และ I Short Circuit นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรนะครับ สูตรในการคำนวณหา R equivalent นะครับ แล้วก็ X equivalent นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมจะไม่ค่อยอธิบายละเอียดมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเช่นเดียวกันกับ Open Circuit นะครับ ส่วนนี้เป็นการทดสอบลัดวงจรแบบ short circuit test นะครับหม้อแปลงแบบธรรมดานะครับ นี่เป็นช็อตเลยนะครับ เราจะหา Z equivalent นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่ง short circuit นะครับ อันนี้เป็นวงจรสมมูลนะครับ อันนี้เป็นวงจรสมมูล
ค่ะนี่จะเป็นวงจรสมมูลของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบธรรมดานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง primary ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง secondary นะคะ ค่ะนี่จะเป็นการทดสอบแบบเปิดวงจรนะคะ เนื่องจากเครื่องมือวัดอยู่ทางด้าน secondary ดังนั้นค่าพารามิเตอร์จะเป็นค่าพารามิเตอร์ทางด้าน secondary นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการคำนวณของค่า RC XM นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นการทดสอบ <coughs> แบบเปิดวงจรนะคะ นี่จะเป็นวงจรสมมูล ของหม้อแปลงขณะเปิดวงจรนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นการลัดวงจรนะคะ เนื่องจากเครื่องมือวัดอยู่ทางด้าน primary ดังนั้น ค่าพารามิเตอร์ที่ได้จะเป็นค่าพารามิเตอร์ฝั่ง primary นะคะ นี่จะเป็นสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณ REQ XEQ นะคะ ค่ะ นี่จะเป็นการทดสอบแบบลัดวงจรนะคะ นี่จะเป็นวงจรสมมูลของแบบลัดวงจรนะคะ นี่จะเป็นวงจรสมมูลของหม้อแปลงแบบออโต้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางด้าน primary ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางด้าน secondary นะคะ อันนี้จะเป็นหม้อแปลงแบบจ่ายโหลดธรรมดานะคะ คือเราจะทำการวัดโวลต์ แอมป์ วัตต์ ขดลวด 220 นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นขดลวด 200 เอ้ย 380 โวลต์นะคะ วัดแอมป์ วัดโวลต์ นี่จะเป็นขณะไม่จ่ายโหลดนะคะ
ครับสำหรับตารางนี้นะครับก็จะเป็นหม้อแปลงธรรมดาขณะแบบแยกกระตุ้นนะครับขณะจ่ายโหลดนะครับ โดยเราจะวัดหาค่าแรงดันทางด้าน primary ครับแล้วก็แรงดัน secondary กระแส primary กระแส secondary ครับแล้วก็กำลังไฟฟ้าหรือว่า P in นะครับโดยเราจะวัดตั้งแต่ no load นะครับแล้วก็ 50% แล้วก็ 100%ของกระแสนะครับ จากตารางนะครับจะพบว่านะครับ V2 ขณะ no load นะครับที่ได้จากการวัดนะครับ จะมีค่าคลาดเคลื่อนจาก V1 นะครับที่ได้จากการคำนวณนะครับ เนื่องมาจากปัจจัยทางด้านเครื่องวัดต่างๆครับ แล้วก็ทางด้านแรงดันตกคร่อมในสายที่จุดอื่นๆ ไม่สามารถวัดได้ทั้งหมดครับผม อันนี้เป็น สูตรในการคำนวณนะครับ หาค่าเปอร์เซ็นต์ VR นะครับของหม้อแปลงขนาดธรรมดานะครับ โดยขนาดจ่ายโหลดนะครับ โดยจะได้เปอร์เซ็นต์ VR ขณะ no load นะครับได้ 0%ครับ ขณะกระแส 50%นะครับจะได้ 4.5 นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ VR ขนาด 100%ของกระแสจะได้ 4.5 เช่นกันครับ อันนี้เป็นวงจรสมมูลนะครับของหม้อแปลงธรรมดานะครับ ขนาดจ่ายโหลดนะครับผม โดยจะมี VS นะครับ ก็เข้ามา 220 ออก 380 นะครับ มีกระแส secondary นะครับ แล้วก็มีโหลด นะครับ อันนี้เป็นการหาค่า VS นะครับ โดยเป็น VS ของ 50% ของ IS นะครับ โดยจะได้ VS นะครับ VS dash นะครับ ได้ 234 นะครับ ด้วยมุม 2.9 โวลต์นะครับ โดยจะมีเปอร์เซ็นต์ VR ที่ 6.45% นะครับ อันนี้จะเป็น 100%นะครับ หา VS dash นะครับของ 100% ของ IS นะครับ จะได้ 237 นะครับ จุด79 นะครับ มุม 3.56 นะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ VR ที่คำนวณได้นะครับ จะได้ประมาณ 8.08%นะครับ ส่วนนี้จะเป็น วงจรสมมูลนะครับของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ ขนาดจ่ายโหลดนะครับ โดยเราจะทำการทดลองนะครับ โดยจะมีวัดกระแสนะครับ แล้วก็ วัดแรงดันนะครับ แล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกระแส IC นะครับ แล้วก็วัดแรงดันออกด้วยนะครับ ไปหาโหลด แล้วก็กระแสของโหลดนะครับผม
โต้ขนาดจ่ายโหลดนะครับ จากตารางพบว่า V2 no load นะครับที่ได้จากการวัดมีความคลาดเคลื่อนจาก V1 ที่ได้จากการคำนวณอันเนื่องมาจากปัจจัย ต่างๆในการทดลองนะครับ เช่นเครื่องมือวัดและแรงดันตกคร่อมในสายที่จุดอื่นๆที่ไม่สามารถตรวจวัดได้ทั้งหมดนะครับ หม้อแปลงออโต้ขนาดจ่ายโหลดนะครับ ก็ สมการ เปอร์เซ็นต์ VR ขนาด no load นะครับ ก็จะเป็น V no load ลบ V2 นะครับ ส่วน V2 นะครับ ก็จะได้ที่ 0% นะครับ เพราะว่า มันจะหารกันแล้วได้เป็น0นะครับ แล้วก็ ของ IS นะครับ V เปอร์เซ็นต์ VR นะครับก็จะได้ 4.54% ของ IS 50 เอ้ย 100% นะครับ ก็จะได้ 4.54% เช่นกันนะครับ หม้อแปลงธรรมดาขณะจ่ายโหลดนะครับ ก็คือ 50% ของ IS ก็จะคำนวณได้ดังนี้นะครับ แล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ VR ที่ 0.59% นะครับหม้อแปลงธรรมดานะครับขณะจ่ายโหลดนะครับที่ 100% ของ IS นะครับ ก็จะคำนวณแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ VR ที่ 0.90% นะครับ ถามนะครับ ก็คืออธิบายการต่อหม้อแปลง1เฟสแบบแยกขดนะครับ ก็คือการต่อหม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ เป็นหม้อแปลงแบบออโต้คือการนำขดลวดของหม้อแปลงมาต่ออนุกรมกัน โดยใช้ขดลวด ที่เป็น ขดลวดด้านปฐมภูมิและทุติยภูมิมาต่อกัน ก็จะเป็นการ นี่ก็จะเป็น step down นะครับ นี่ก็จะเป็น step up นะครับ ขั้วหม้อแปลงมีความสำคัญ ต่อหม้อแปลงออโต้หรือไม่ถ้าต่อผิดจะเกิดผลอะไรนะครับขั้วหม้อแปลงมีความสำคัญสำหรับการต่อหม้อแปลง ธรรมดาเป็นหม้อแปลงแบบออโต้เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากการ ต่อใช้งานหม้อแปลงออโต้นะครับ สามารถต่อได้ทั้ง แบบแปลงขึ้นและแปลงลงนะครับ ซึ่งการต่อนั้นจะดูขั้วหม้อแปลงเป็นหลัก โดยหากต้องการต่อเป็นแบบแปลงขึ้นให้นำขั้วสายต่อปลายสาย และหากต้องการต่อเป็นแบบแปลงลงให้นำ ขั้วสายต่อขั้วสายนะครับ หรือปลายสายต่อปลายสาย ถ้าหากต่อผิดก็จะส่งผลไม่ให้ได้ขนาดแรงดันที่ต้องการนะครับ 3นะครับแสดงวงจรสมบูรณ์และพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบแยกขดเมื่อย้ายทางด้านจ่ายโหลดนะครับ วงจรสมบูรณ์ก็ จะมีทางหน้า CXM นะครับทางด้านจ่ายโหลด อัตราส่วนก็จะได้ที่ 0.578 นะครับ RC dash ก็จะได้ที่ 9,054.609 โวลต์นะครับ แล้วก็ XM จะได้ที่ 6,111.554 โอห์มนะครับ
3 นะครับ จากรูปเป็นการแสดงวงจรสมมูลและพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบแยกขดเมื่อย้ายทางด้านจ่ายโหลดนะครับ 4 นะครับ จากรูปเป็นการแสดงวงจรสมมูลและพารามิเตอร์ของหม้อแปลงแบบออโต้เมื่อย้ายทางด้านจ่ายโหลดนะครับ 5 นะครับ จงแสดงการคำนวณและวิเคราะห์ค่าการรักษาระดับแรงดันของหม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ เมื่อ no load นะครับเปอร์เซ็นต์ VR จะเท่ากับ 0% และเมื่อ IS 50% นะครับเปอร์เซ็นต์ VR จะอยู่ที่ 3.63% และเมื่อ IS 100% นะครับเปอร์เซ็นต์ VR จะอยู่ที่ 4.54% 6 นะครับ จงแสดงการคำนวณและวิเคราะห์ค่าการรักษาระดับแรงดันของหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ เมื่อ no load นะครับเปอร์เซ็นต์ VR จะอยู่ที่ 0% และเมื่อ IS อยู่ที่ 50% นะครับเปอร์เซ็นต์ VR จะอยู่ที่ 4.54% และเมื่อ IS 100% นะครับเปอร์เซ็นต์ VR จะอยู่ที่ 4.54% นะครับ 7 จงเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ VR ของหม้อแปลงแบบแยกขดกับแบบออโต้นะครับ และเปอร์เซ็นต์ VR แบบแยกขดนะครับ และแบบออโต้จะเทียบกันดังตารางนะครับ จากตารางเราจะเห็นได้ว่าหม้อแปลงแบบแยกขดมีเปอร์เซ็นต์ VR น้อยกว่าหม้อแปลงแบบออโต้ นั่นก็คือหม้อแปลงแบบแยกขดมีความสามารถในการรักษาระดับแรงดันที่ดีกว่านะครับ 8 นะครับ พิกัดของขดลวด SW SI และ SO คืออะไรนะครับ SW คือกำลังในขดลวดทั้งสองขดที่อนุกรมกันนะครับ SO คือกำลังไฟฟ้าด้าน Output นะครับ และ SI คือกำลังไฟฟ้าด้าน Input นะครับ 9 นะครับ จงเปรียบเทียบอัตราส่วนของ SO SW และ SI SW นะครับ หม้อแปลงออโต้ให้จ่ายโหลดความต้านทานที่กระแส 50% และ 100% ของพิกัด โดยให้ VS มีค่าคงที่นะครับ ค่าก็จะเป็นดังตารางนะครับ ที่ 100% ของ IH นะครับ SO ส่วน SW จะเท่ากับ 1.636 นะครับ และ SI ส่วน SW นะครับ จะเท่ากับ 1.99 นะครับ 10 นะครับ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของหม้อแปลงแบบแยกขดกับแบบออโต้นะครับ หม้อแปลงแบบแยกขดนะครับ ข้อดีก็คือกาวระหว่างปฐมภูมิกับทุติยภูมิแยกกันนะครับ หากเครื่องใช้ไฟฟ้ารั่ว ไฟจะไม่ดูดหากไม่สัมผัสครบวงจรนะครับ แล้วก็มีคลื่นรบกวนที่มาจากระบบไฟฟ้าน้อยกว่า ใช้กับเครื่องมือที่มีความละเอียดสูง รวมถึงด้านความปลอดภัยจะดีกว่าแบบออโต้นะครับ ข้อเสียพิกัดของหม้อแปลงจะน้อยกว่าหม้อแปลงแบบออโต้นะครับ มีราคาสูงกว่าแบบออโต้และมีขนาดใหญ่กว่านะครับ